พวกเรากลุ่มแตงโมแตงโมแตงโม วันนี้จะมานำเสนอแคนวาให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ กับธุรกิจของเราบัวลอยเสียบไม้ค่ะไปรับชมได้เลยค่ะ
Customer Segment หรือว่ากลุ่มลูกค้าของเรานะคะกลุ่มสินค้าของเราสามารถเข้าถึงลูกค้าได้ทุกเพศทุกวัยค่ะแต่กลุ่มลูกค้าที่เราเลือกนะคะก็คือ อยู่ในช่วงวัยรุ่นและวัยทำงานนะคะ อายุประมาณ 18 ถึง 45 ปีค่ะ และกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบทานของหวาน และชอบทานบัวลอยค่ะ
ในส่วนของคุณค่าที่ลูกค้าจะได้รับจากสินค้าของเรานะคะนั่นก็คือแบ่งออกเป็น 3 ส่วนค่ะ ในส่วนที่ 1 ก็คือการบริการนะคะ คุณลูกค้าจะได้รับการบริการจากการสั่งสินค้าผ่านทางออนไลน์ โดยเราเนี่ยจะจัดส่งสินค้าภายใน1-2 วัน เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้รับสินค้าได้อย่าง รวดเร็วและคงคุณภาพความอร่อยของสินค้าเราไว้ค่ะ และในการบริการทางด้านการจัดส่งสินค้าเพื่อไปสู่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นและโลตัสนะคะ เราจะทำการจัดส่งสินค้าตามที่ร้านสะดวกซื้อหรือโลตัสเนี่ยได้ทำการ สั่งมานะคะ เพื่อให้คุณลูกค้าเนี่ยได้มีสินค้าซื้อในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ในส่วนที่2นะคะจะเป็นการตรวจสอบคุณภาพของสินค้าค่ะ โดยเราจะตรวจสอบตั้งแต่โรงงานไปจนถึงคุณภาพของสินค้าเพื่อให้คุณลูกค้ามั่นใจได้ว่าสินค้าของเราเป็นสินค้าที่มีคุณภาพอร่อยเหมาะสำหรับคุณลูกค้าอย่างแน่นอน ในส่วนของที่3นะคะนั่นก็คือการหาซื้อง่ายค่ะคุณลูกค้าสมัยนี้นะคะ ผู้ค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้าถึงการอินเทอร์เน็ตมากมายนะคะ ร้านของเราเนี่ยก็มีการจัดจำหน่ายสินค้าในหน้าเพจต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter หรือ Line ต่างๆนะคะ เราจะมีการจัดจำหน่ายเพื่อให้คุณลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามาจัดซื้อสินค้าได้นะคะ แล้วสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่ได้เข้าไปถึงอินเทอร์เน็ตมากขนาดนั้นไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เราจะมีการจัดซื้อสินค้าจัดจำหน่ายสินค้านะคะ ในส่วนของเซเว่นอีเลฟเว่นและโลตัสค่ะ เพื่อให้คุณลูกค้าเนี่ยได้ซื้อสินค้าได้ทันความต้องการและ
เราจะมีเพจทาง Facebook Line IG และเว็บไซต์ของทางร้านบัวลอยไข่เค็ม
Customer Relationship เรามีพนักงานให้คำปรึกษาทางออนไลน์ และมีกิจกรรมลุ้นรับรางวัล
ของเรามีการขายทางออนไลน์ ร้านสะดวกซื้อ เช่น เซเว่น โลตัส และมีการส่งนอกออกประเทศ เพื่อให้ชาวต่างชาติได้ลิ้มลองขนมไทยของเรา
Resources นะคะ เป็นแหล่งข้อมูลสำคัญค่ะ โรงงานของเรานะคะจะมีคนปั้นแป้ง แล้วก็มีคนทำ ไส้นะคะ เพื่อจะเป็นบัวลอยเสียบไม้ แล้วก็มีคนทำไม้ และยังมีคนดูความปลอดภัยของเครื่องมืออุปกรณ์ในการทำบัวลอยเสียบไม้ค่ะ
กิจกรรมหลักของเรานะคะ เรามีรสชาติหลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกชิมเลือกทาน อย่างเช่นเป็นรสผักผลไม้ ให้ลูกค้าได้ทานได้ในเทศกาลต่างๆค่ะ และเราก็ยังเลือกวางขายที่เซเว่นโลตัสหรือท่านใดที่ไม่สะดวกออกจากบ้าน เรามีอีกหนึ่งช่องทางให้ลูกค้าเลือก เป็นช่ ทางออนไลน์ค่ะ แล้วเราก็ยังมีกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าได้ร่วมสนุกกับทางเรา และเพื่อโปรโมทสินค้า ให้ผู้คนได้รู้จักสินค้าของเรามากขึ้นค่ะ
Partner นะครับ ทางเราจะมีโรงงานผลิตแป้งนะครับ ผู้ออกแบบและคิดค้นรสชาตินะครับ ฟาร์มไข่เค็มนะครับ ผู้ตรวจสอบสินค้า แล้วก็มีเซเว่นกับโลตัสครับ
Station ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็จะมีทั้งหมดค่าน้ำค่าไฟ ค่าวัตถุดิบ ค่าจ้างพนักงาน ค่าทำโฆษณาโปรโมชั่น แล้วก็ค่าการตลาด แล้วก็ค่าคอมมิชชั่น
การนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ใช่